วันนี้หนูมีความในใจจะมาบอกค่ะ หนูขอบพระคุณท่านผอ.วัลลภ เหวัน และขอบคุณทุกๆคน
บ้านจอมบึงเคียงคู่บึงหนึ่งในศักดิ์ศรี นักเรียนดีมีวินัยใฝ่ศึกษา กีฬาเด่นเน้นคุณธรรมเลิศล้ำวิชา แหล่งศึกษาสร้างชื่อระบือไกล บ้านจอมบึงคือสถานบ้านความรู้ เป็นที่อยู่แสนสุขสมอบรมจริยา เป็นผู้นำแหล่งชุมชนฝึกฝนปัญญา สร้างคุณค่าชีวิตคนหลีกพ้นลำเค็ญ สีเขียวเหลืองเรืองรองพ้องน้องพี่ สามัคคีมีความรู้คู่คุณธรรม ดอกบัวบานอยู่กลางบึงสวยเด่นเลิศล้ำ สมดังคำหนึ่งไม่มีสองต้องบ้านจอมบึง
และขออวยพรให้ นักเรียนทุกคน จงพบความสำเร็จความสมหวังในชีวิต เพื่อที่จะได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไปขอบคุณครับ
บ้านจอมบึงเคียงคู่บึงหนึ่งในศักดิ์ศรี นักเรียนดีมีวินัยใฝ่ศึกษา กีฬาเด่นเน้นคุณธรรมเลิศล้ำวิชา แหล่งศึกษาสร้างชื่อระบือไกล บ้านจอมบึงคือสถานบ้านความรู้ เป็นที่อยู่แสนสุขสมอบรมจริยา เป็นผู้นำแหล่งชุมชนฝึกฝนปัญญา สร้างคุณค่าชีวิตคนหลีกพ้นลำเค็ญ สีเขียวเหลืองเรืองรองพ้องน้องพี่ สามัคคีมีความรู้คู่คุณธรรม ดอกบัวบานอยู่กลางบึงสวยเด่นเลิศล้ำ สมดังคำหนึ่งไม่มีสองต้องบ้านจอมบึง สมดังคำหนึ่งไม่มีสองต้องบ้านจอมบึง